เหมือนผู้หญิงอะนะ
เดี๋ยวเขาเลาะอย่าเขาเลาะใครข้างในเขาเลาะ
เดี๋ยว เดี๋ยวจะเปิด
ย่ามมาย่ามมา
ไม่ถ่ายวิดีโอเลยล่ะ
เดี๋ยวจะรู้เดี๋ยวจะรู้
ย่ามมา
เอาไม้เท้าไม้เท้าไม้เท้า
ไม่ทำไม่ทำ
ย่างมานี่
เอาย่ามมานี่
ย่างมานี่
เอาย่ามานี่
เหลือที่ตรงนี้ย่าง
นี่หนองนี้
อันนี้
เอาย่ามไม่ลายเสือ
ย่ามต้องลายเสือปะ
โอ้ใครมีเปล่ายืมก่อน
ปูเอาปลาคำอันนี้เอาไปด้วย
ปลาคำเปล่าปลาคำ
ปลาคำลูกใหญ่
มียัง
ปูเอาอันนี้ไว้ปลุกเสก ปูอันนี้ไว้ปลุกเสก
ปู
โอ้โห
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 แปะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
แปะเอาย่ามออกดีกว่าไม่สวยอีขาวอ่ะ ไม่สวย
สีไม่ตัดกัน
ต้องเอาลายเสืออย่างเดียว
เดี๋ยวมายังมัน
ยังไม่ยกไล่แล้วค่ะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
นี่ ลูกศิษย์มันล้อเลียนอยู่ทั้งนั้น
หาเต่า
แปะมาเลย เดี๋ยวว่าหาที่อย่างง่าย
หาที่
แปะมาเลย
เป็นสตูดิโอมีคนจับไว้ข้างหลังนะ
มีจัดฉากจัดฉาก
จัดฉาก
เดี๋ยวนับนะ
อกอาราบัน
เดี๋ยวพอบอกว่านับ1 2 3 action เลยนะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเรียกแปะลูกประคำเอาไว้ข้างนอกดิ ลูกประคำเก็บไว้ข้างในได้ไง
แหม น้องทราย แผนกจัดเสื้อผ้าเขาเรียกอะไร costume ใช่ไหม costume
เขาไม่เห็นมือ
costume
ต้องเอามือออกมา
costume สองคนสไตลิสต์เขา
พลิกไว้พลิกไว้พลิกพลิกพลิกไว้
เอาไอ้นั่นออกมา ประคำออกมา
งานนี้ไม่ใช่ล้านหนึ่งนะแบล็กเมย์ ส่งให้ไฟล์แบล็กเมย์
เธอลงหายไปเลยหรอ
โอเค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 
โอ้โหสวยเลย
พอลงเสร็จแล้วใครเห็นอยู่ที่ไหน
อ้าวถอยถอยอ้าว1 2 3 action
หมายความว่า
ก้มดิก้มดิ ก้มหน่อย
ไม่ต้องก้มก้มทำไม เดี๋ยวนะนั่งเฉยๆกันนะถ่ายรอบหลังกัน ให้รู้ว่าเสือทั้งตัว ก็ลูกศิษย์ทั้งหลายก็เชิญชม บุญบารมีของปู่นะครับ ยืนคอยให้กำลังใจปู่
เดี๋ยวหมดแล้ว จุดอะไรเดี๋ยวลงไปกับเขา เดี๋ยวหมดเลย
เอาครูเอาหน่อย
เอามา
อย่าเพิ่งว่าถ่ายอยู่
ได้สักเรื่องบอกนะ
มันตกมาตรงจมูกนี่